สวัสดีนะทุกคน วันนี้นิกกี้มีทำงานนะ คือคุณเขามีถ่ายซุปตาร์พาตะลุยนะทุกคน วันนี้ไปถ่ายที่ดรีมเวิลด์แล้วแขกรับเชิญนะทุกคนคือน้องยูกิไหทองคำน้องน่ารักมากเลยทุกคน ถ้าใครติดตามผลงานน้องนะทุกคนช่วงนี้ก็คือน้องดังมาก แล้วคุณเขานะทุกคน ตอนที่ถ่ายที่ดรีมเวิลด์คุณเขามีนั่งเครื่องเล่นด้วย
ครับน้องลำไยนะครับ เก่งมากนะครับ อายุ 18 นะครับซื้อบ้านให้คุณแม่ ได้แล้วอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ เงินสดด้วย เงินสดด้วยทำงานมากี่ปีแล้วหนู
ตึกตามตึกหัวใจตึกตึกตามตึกหัวใจ
แดนเซอร์ไหมเอาแดนเซอร์หางเครื่องหางว้าย
เอาเลย ได้ยินนะ ลืมไม่ได้สักทีต้องให้ดนตรีนะช่วยบรรเทา ใจมันต้องเศร้าก็แค่มานั่งเปิดเหล้าให้ลืมเขาลืมเขาจากใจยังตำตึก หัวใจตึกตึกตึกหัวใจ
อันไหนนิกกี้เล่น เหมือนมันหมุน จะเล่นอันไหนเล่นอะไรนะเล่นได้
เฮอริเคนไม่เล่นเล่นไวกิ้งไหม
ก็มีการคุยกันแบบมีปกติไม่หลังกันแล้วเนี่ยก็เลยแบบมันมีวงนี้มันเกิดผ่านมาแต่ก็เลยจับจิ้นกันอะไรเงี้ยก็ตกใจ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล ฮะ ไม่มีเสียงกรี๊ดเลย
ตอนนั้นอยู่ไหทองคำ
อยู่แล้วค่ะ
เหรอ
แล้วหลังจากนั้นนะทุกคนตอนดึกๆ คุณเขามีแวะเข้าจอยไลฟ์ของหินด้วยแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงนะ
มึงพูดอะไรของมึงวะไม่มีใครลงใครไลค์อะไรของมึงวะ
อ๋อไม่ไงพี่ๆเขาบอกว่าดาว TikTok กลับมาแล้วแล้วผมบอกว่าอ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครไลฟ์แล้ว
แล้วไปอยู่กับป๋องแซวกูแล้วแซวกูอำกูแล้ว
พ่อปองฝ่าสารถึงพี่ไง
ป๋องไม่เชื่อกูพิมพ์มาด่ากูบอกว่า มึงเอาแต่เที่ยวนะไปเที่ยวสเปนบอกไม่เที่ยวทำงานบอกไม่เชื่อ
ไม่ ไม่บอกแล้วบอกเขาแล้วว่าพี่ไปทำงาน
เออเขาไม่เชื่อ
แล้วเขาก็บอกว่าไอ้นิกกี้นี่มันไปหลอกลูกค้าได้ไง ผมว่าไม่ได้รอ ลูกค้าเข้า ไปหาพ่อป๋องมาวันนี้
เอาเสื้อไปให้พ่อป๋องใส่ใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
เดมอนเมดเหรอ
เออ ใช่ครับ ตัวของ
ที่เอ็ก
เอ็กกับพ่อ
กับพ่อป๋องใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
สีดำป่ะ
ใช่ครับ
สวยไหม
สวยพี่สวย
แล้วให้พ่อทำอะไรบ้างอะถ่ายรูป
ก็ถ่ายคอนเทนต์มา3คอนเทนต์แล้วก็ถ่ายรูปพี่
อย่างเดียว อ๋อเออ
ใช่
เออดี แล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าไอ้ที่แล้วไม่พรุ่งนี้ตอนเช้ามีใครไปกับกูมั่ง
ก็ผมพี่ขึ้น แล้วน่าจะไปกันหมดมั้ง
อ๋อเพราะว่าพี่จะไปดูรถเล่นๆก่อนแล้วก็
ครับ
จะไปเยี่ยมพ่อบ่ายโมงไงเพราะว่า จะไปสัมภาษณ์พ่อหน่อยเพราะว่าเพื่อนสัมภาษณ์มาเล่าให้ FC ฟังเพราะว่าตอนนี้เพื่อนพ่อกูเป็นร็อกสตาร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เฟี้ยวเลย
เดี๋ยวนอนห้องเดียวกับพ่อผมนะครับเดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
สงสัยพ่อพี่อารมณ์ดีทั้งคืนอ่ะ
เขาบอกว่าชนกาแฟกันทุกวัน
โอ้เจอกาแฟทุกวัน
พ่อผมตอนนี้เท่เลยมีเพื่อนเป็นแบบดารา
พิเศษ ใช่ เฟี้ยวเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปถามพ่อหน่อยเพราะว่ามีคนบอกว่าพี่เสกเท่มากเลี้ยงข้าวคนทั้งแดน
โห พรุ่งนี้อ๋อ9 โมงอ๋อไปบ้านพี่สิบโมง
ไม่ ฮินโม FC เขาอยากฟังมากนะไปนั่งคุยกับพ่อแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังแล้วได้อัปเดตพ่อช่วยนะ
ใช่พี่ๆเขาก็ อยากรู้ทั้งชีวิตพ่อพี่แล้วก็ พี่เสก รอรอดูเลยครับพี่
ได้หินเดี๋ยวพี่มา FC ครับเดี๋ยวมาครับเปิดการมองเห็นให้หินเฉยๆเห็นมันไลฟ์พูดแบบโอ้ยแบบคนดู12 คนอะ กูนึกว่าห้องปิด
อ่ะไลฟ์ส่วนตัวพี่ไลฟ์ส่วนตัวแบบดูกันแค่ เพื่อนๆพี่
เออนึกว่าปิดเมื่อกี้ปิด private ห้องเปล่าวะหรือไม่
ๆเปลี่ยน private ไว้ ได้ครับพี่อ๋อเดี๋ยวพี่มาไลฟ์อ่ะพี่
ไอ้นะ
เดี๋ยวพี่มาไลฟ์อ่ะครับ
อาจจะไม่มาดูก่อน
อ๋อได้ครับได้ครับ อ๋อผมถามเผื่อพี่นารูโตะ
โอเค อ๋อ
พี่ฟ้าสวัสดีครับ
โอ้โหดาว TikTok อะไรพี่ให้คนดู12 คน
หยุดไป2 เดือนครับพี่
ผมเคยเห็นคนไลฟ์แค่ไก่นอนยังเยอะกว่ามันอีก กูเห็นคนไลฟ์แค่ไก่ไก่ไม่ทำอะไรนอนพงกหัวคนดูเยอะกว่ามึงอีก
ผมเพิ่งขึ้นได้2 นาทีเองพี่
เฮ้ยแต่เดี๋ยวกูไปงานบวช มึงด้วยนะ
จริงเหรอพี่
มึงบวชวันศุกร์ป่ะหรือเสาร์
วันอาทิตย์ไอพี่วันอาทิตย์ครับพี่
ที่วัดมีไก่ไหม
ไม่มีพี่
เออเดี๋ยวกูไปด้วย
โอ้ได้
ไม่
ได้ครับ
กูไปถ่าย YouTube
ได้ครับพี่ได้ได้ได้
แวะไปเฉยๆเออโอเค
ได้ครับได้ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
แล้วหลังจากนั้นนะทุกคนคุณเขาก็มาไลฟ์เอง ไลฟ์ตัวนี้คือเราลงไว้แล้วนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ดูก็ตามไปดูกันได้นะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย